ช่องนี้รับรองเสียง ดอลบีดิจิทัล ไฟว์พอยต์วัน เซอร์ราวด์
รู้งี้เอาร่มมาด้วยก็ดี เอ้า มีร่มเฉย สีเหมือนเดรสของผู้หญิงคนนั้น เฮ้ย อ๋อ เข้าใจละ
ฉันเห็นคุณยืนมอง ว่าแล้วเชียวว่าคุณต้องให้คำตอบได้
เธอคือสิ่งของที่กลายเป็นมนุษย์สินะ เรื่องแบบนี้ที่สถาบันซากุระเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ทำยังไงได้ล่ะ ถึงจะเป็นสิ่งของแต่ก็เป็นผู้หญิง ปล่อยไว้ข้างนอกมืดๆก็คงไม่ดี เออ จริงสิ ผมชื่อวิทูลนะ ส่วนคุณก็คงไม่มีชื่อ ในเมื่อเป็นร่ม งั้นก็ชื่อน้ำฝนแล้วกัน
การอาบน้ำเหมือนที่ฉันเป็นร่มแล้วก็โดนน้ำฝนประมาณนั้นหรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ถูเนื้อถูตัวด้วยนะ ทีมอาบน้ำอยู่บนอ่างเนี่ย
คุณวิทูลแล้วยืนตั้งไกลมีรายละเอียดขนาดนั้นทำไมไม่เข้ามาบอกฉันทีละอย่าง
ไม่ได้ มนุษย์เขาไม่ทำกัน เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัว จะทำได้ก็แค่คนที่เป็น เออ ช่างเหอะ
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้ว มันคงจะเป็นเรื่องไม่สมควรของมนุษย์งั้นสินะ มนุษย์ต้องกินอาหาร แล้วฉันเป็นสิ่งของที่ตอนนี้อยู่ในร่างมนุษย์ต้องกินเหรอ
ปล่อยพวกคุณออกมา โดยไม่ให้คู่มือใช้ชีวิตมาด้วยเลยหรือไงเนี่ย กินไปก่อนเถอะ ยังไงอิ่มท้องก็ดีที่สุด อ่ะ กินซะ ลองดู
ขอบคุณมาก
ดีนะเนี่ย ที่เป็นเรามาเจอ ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นที่ไว้ใจไม่ได้ ยิ่งเห็นเป็นสิ่งของแบบเนี้ย อาจจะคิดอะไรพิเรนพิเรน
อ่ะ ลองกินก็ลองกิน
เป็นยังไง กินได้ใช่ไหม ฝนตกแบบนี้มันต้องกับข้าวอุ่นๆแบบนี้แหละ
อืม ก็รู้สึกดีนะ
น้ำฝน การทำงานของร่างกายเธอมันอาจจะไม่ได้เหมือนมนุษย์เป๊ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เธอต้องชอบเหมือนมนุษย์แน่
เอ๊ะ อะไรเหรอคุณวิทูล
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม เวลาที่ฉันมีค่ากว่าเธอให้ใคร ที่ให้เธอไปเพราะคิดว่าเธอสำคัญไม่ต้องแปลกใจถ้าเห็นเธอกับใครเขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็ให้ตัวเองแล้วกันก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะทำสักวันไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยทันทีไม่ได้ก็ไม่เอา ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยทันที ไม่ได้ก็ไม่เอา
คุณวิทูล เรามาที่นี่กันทำไม
แค่แวะมาหารุ่นน้องผู้หญิงที่รู้จักกันน่ะ
ฮะ เฮ้ย ไอ้เจ้าสามตัวนี่ อะไรเนี่ย มันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะ คุณวิทูล ถอยก่อนดีไหม ถ้าจะไม่ดี
ไอ้เจ้าหมาใจเย็นๆ แค่ไม่เห็นหน้ากันไม่นานเอง ขอโทษด้วยจริงๆนะคะพี่วิทูลไม่นึกว่าจะมา แนะนำอย่างเป็นทางการค่ะ ถ้ารู้ชื่อพวกมันอาจจะหยุดพวกมันได้ เจ้าหมาเนี่ยชื่อฮักกี้ แมวชื่อเปอร์เซีย นกกระจอกชื่อนกน้อยค่ะ ไม่เป็นไรจ้าลิสา ก็สนุกไปอีกแบบ
พยายามพูดให้เสียงเรียบนิ่งที่สุด แต่สีหน้าออกชัดเจน แปลกดีนะคะ แมวชื่อเปอร์เซีย ทั้งที่ไม่มีสายพันธุ์เปอร์เซียหรือครึ่งเปอร์เซีย สุนัขชื่อฮักกี้ ทั้งที่เป็นฮักกี้
อ๋อ ฉันไม่ได้ตั้งเองค่ะ เพื่อนในสาขาเรียกกันแบบนั้น น่าจะพอเรียกง่าย เอ่อ คุณ เอ่อ ลิสา ลืมแนะนำไปเลย นี่น้ำฝน เป็นญาติห่างๆพี่ เพิ่งมาจากต่างจังหวัด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตอนแรกเห็นนางเจ้ากี้เจ้าการก็ใจหายวาบ ไม่ใช่แฟนพี่วิทูลสินะ
หืม เห็นได้ชัดว่าไอ้เจ้าหมานั่นกำลังอิจฉาคุณวิทูลที่เป็นมนุษย์ แถมดูภูมิฐาน
เนี่ยพี่เป็นห่วงลิสาเรื่องนี้นี่แหละ ก็เลยแวะมาถามไถ่หน่อย แต่ได้ฟังจากปากแล้วก็เบาใจ คุณพ่อน้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แต่ก็พยายามเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ครอบครัวอบอุ่นแบบเนี้ยลิสาโชคดีแล้วนะ ในขณะเดียวกันพี่ไม่เคยได้สัมผัสด้วยซ้ำ พ่อพี่เป็นนายหน้าค้ามนุษย์ แม่พี่ขายแชร์ลูกโซ่ ทั้งสองคนติดคุกตั้งแต่พี่ยังเล็ก พี่ต้องถูกส่งตัวไปอยู่กับญาติญาติ ว่ายังไงนะคะ ลิสาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้ลึกๆมาก่อน ยังไม่จบนะ พวกเขาตัดความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องกับพ่อแม่พี่ แล้วก็ส่งพี่ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอยู่นาน ไม่มีใครอยากคบหาพี่ เขามองว่าเป็นลูกคนขี้คุกน่ะ แต่ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งช่วงม.ปลาย เขาเก่งมากนะ ฉายานักลงทุนอายุน้อยร้อยล้านเชียวล่ะ ถ้าพี่เชื่อเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้
ฉันเกลียดทุกคน
ยินดีด้วยนะคะ ว่าที่เชฟ อาหารไทยจีนฟิวชั่นคนใหม่แกะกล่อง
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่ส
สนับสนุนโดยให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต
ว่ายังไงนะคะลิสาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้ลึกๆมาก่อน ยังไม่จบนะ พวกเขาตัดความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องกับพ่อแม่พี่ แล้วก็ส่งพี่ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอยู่นาน ไม่มีใครอยากคบหาพี่ เขามองว่าเป็นลูกคนขี้คุกน่ะ แต่ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งช่วงม.ปลาย เขาเก่งมากนะ ฉายานักลงทุนอายุน้อยร้อยล้านเชียวละ ถ้าพี่เชื่อเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้ พี่วิทูล พี่ผ่านอะไรมาตั้งขนาดนี้ ขอบคุณที่เล่านะคะ รู้ไหมว่าลิสาศรัทธาในตัวพี่มากขึ้นไปอีกค่ะ เปอร์เซีย มีอะไรเหรอ เอ๊ะ เสียงอะไร
ขอให้ทุกคนเข้าไปหลบในห้องที่ปลอดภัยก่อนนะครับ ตอนนี้มีชายแปลกหน้าสามคนบุกเข้ามาโจรกรรมในสถาบันเรา
พี่วิทูลระวังตัวนะคะ พวกมันมาแล้ว แล้วนี่คุณน้ำฝนพลัดหลงไปไหนเนี่ย
ไอ้แว่น ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ส่งเด็กผู้หญิงมานี่ ข้าต้องการคนนำทางไปห้องที่มีอุปกรณ์มีค่าทั้งหลาย
ฝันไปเถอะ ลิสาอยู่ข้างหลังพี่ไว้
คุณวิทูล
ที่แท้คุณน้ำฝนเป็นร่ม มันอาจจะเป็นอันตราย ลิสาถอยออกไปก่อน พี่วิทูล เชือก ตู้กดน้ำ นี่น้ำฝนไปตามพวกเขามานี่เอง ลำพังผมคนเดียวคงต้านไว้ไม่ไหวแน่ๆ ขอบคุณพวกคุณมากนะครับ ที่เข้ามาช่วยไว้ทัน
ไม่เป็นไรครับ แต่สู้ไปมาก ตอนนี้พวกเราต้องไปที่โรงอาหารเพื่อรีบเติมพลังความฝันกันก่อน
ได้เลยครับ พวกคุณยอดเยี่ยมจริงๆ โลกแห่งความฝันที่ทุกอย่างดูแฟนตาซี ใช้พลังงานความฝันเหมือนที่โลกมนุษย์ใช้พลังงานไฟฟ้า ขอบคุณค่ะพี่วิทูล พี่ไม่บาดเจ็บใช่ไหมคะ โชคดีจริงๆที่วันนี้พี่มา พี่โอเคดีจ้ะลิสา ไม่มีแผล ถ้าอีกร้อยปีข้างหน้า โลกของเราใช้พลังงานความฝันเป็นพลังงานทางเลือกเหมือนกับพลังงานลม ก็คงน่าสนใจดีนะ
ตอนแรกพ่อได้ยินข่าวก็ใจหาย แต่ก็เบาใจที่วิทูลอยู่ด้วย ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณสมศักดิ์ผมดีใจซะอีกผมเป็นผู้ชายต้องคอยปกป้องสุภาพสตรี แล้วการที่ได้เห็นสิ่งของอื่นๆนอกจากน้ำฝนแปลสภาพเป็นมนุษย์จากพลังงานความฝันถือว่าเป็นบุญตามากๆที่แท้คุณน้ำฝนก็เป็นร่มนี่เองพาเธอเข้าไปพักข้างในก่อนก็ได้นะคะพี่วิทูลพี่เองก็ดื่มชาสักแก้ว ขอบใจจ้ะแต่ว่าเนี่ยสามทุ่มแล้วพี่ต้องกลับก่อนเพราะว่ามีงานเช้าด้วย ผมลานะครับคุณสมศักดิ์
จ้า เดินทางดีๆนะ
ขับรถดีๆนะคะพี่วิทูล
ในฝันยาวนานสูงจริงโลกลวงลึกสวยงามแต่เยือกเย็นเงาสิ่งของ คอยแปลเป็นเงาคน
เป็นยังไงบ้างน้ำฝนกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วเหรอ
อืม มันจะกลายเป็นมนุษย์ มันก็เป็นฮะ เอาจริงๆ ฉันไม่สามารถ control ได้นะ เหมือนมันบังเอิญเป็นร่มตอนนั้นพอดีน่ะ
<laughs> อย่างล้ำแต่ก็ดีนะฉันได้ใช้เธอที่เป็นร่มเป็นโล่กำบังอย่างกับอัศวินน่ะ
เคยคิดว่ารักไม่ทำร้ายใคร มองโลกแง่ดี เธอ เดินเข้ามาเปลี่ยนความคิดฉัน ใหม่ ให้รู้ความจริง ขอบคุณ เธอทำให้ฉันนั้นตาสว่าง ได้หลุดพ้นจากโลกแห่งความฝัน เพิ่งรู้ว่ามันเจ็บแบบนี้ครั้งแรกที่ต้องเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันได้รู้ เพิ่งรู้ว่ามันเจ็บแบบนี้ครั้งแรกที่ต้องเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่ารักบางทีก็โหดร้ายทำร้ายใจกันแทบตาย เพิ่งเข้าใจเมื่อวันที่เธอทิ้งกันไป
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่ เอา เวลาของฉันมีค่ากว่าเธอให้ใคร ที่ให้เธอไปเพราะคิด